โจทย์ทวีชนแนลครับมาดูพระธาตุอีกสำคัญอีก<ล>งอ,องหนึ่งนะครับที่เมืองย่างกุ้งครับตอนนี้ผมมายมอยู่ที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่าแล้วนะค,ะครับนี่ครับสวยนะ เจดียนี่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับก็ ตรงอยู่ตรงข้บบามจักรวงเวียนนะฮะ What is name? What is name? ์สุเรศกุฎานะครับเป็นเจดีย์ที่งดงามนะฮะแม่ผมนึกชื่อตั้งนานนะครับโอ้โหนี่ฮะ อเจะเป็นเจดีย์ทรงเหลี่ยมนะแปดเหลี่ยมนะนี่ครับก็จะไม่เหมือนกับเจดีย์ระมาจเจดียชเวพฤกกองนะอ่าก็จะเป็นแบบทรงกลมๆมนๆ,ๆนะนี่ครับตอนนี้แสงดีนะครับเวลาถ่ายนะฮะนี่ครับเวลาถ่ายแสงจะดีมากครับ ยาลาวิลาาลอุบาภิจานดาปิญญบริยานาินสเีันกนุจริาโยลาวิราะกาลินดาเจแระมหาธาตุเจดีสุเลนะฮะเจดีทรงแดเหลี่ยมครับ ด้านบนวงไหนนั้นเข้าไปไม่ได้นะฮะก็ต้องชรอยู่ด้านนอกนะฮะนี่ครับจะมีคนมาไหว้เยอะนะฮะที่นี่นะครับก็จะมีดอกไม้ทุกเทียน ขายฮะแล้วก็นี่ครับโอด้านนี้มีของอะไรไม่ร้างเส้นไหว้หรือเปล่าครมีลูกม้าวรเอเปะานาไเีดะาาิีา นาจินังากานังาวาานัติังเตยานาอเสติโนสะเตจังกเมตินาอุเสิตวิโสตนานาจีนังากนังกาวาานังนันติจัาณิตรีนิสังนาอุเสตินี่ครับตรงนี้จะเป็นของที่เขาเอามาถวายนะครับจะมีกล้วยนะฮะมีมะพร้าวนะครับมีทูปเทียนนะครับ

แล้วก็มีรถลายที่งดงามนะครับผมลืมบอกนะครับที่นี่จะต้องเสียค่าเข้านะครับ3,000จัดนะฮะ3 0 0 0ัานจัดก็คือ3 3เป็น9ประมาณ100นึงครับ100กว่า,กกวานนบาทนะครับนี่ครับนี่นวันอะไรครับวันจันทร์ อาเป็นไนชดที่นี่เธอแทนใจเธอแทที่นี่นองดทองาดีสุเลเจะดีสุเลสุเลยปรากฏว่าแปดเหลี่ยมจะเป็นแปดเหลี่ยมนะ เทพเจเทพเจ้าที่นี่พระธรรมจร์พระธจครยเนี่อะพระธรรมจเป็นได้ฐานชคดีทันเป็นบริษชคดีพระธรรมจยเนี่ยพระธรรมจาร 嗯。那、嗯，对对对。 ဘဝကြီးတနာမေလို့စိတ်ရံချိုးနေတဲ့အပြာကြီးဘာရဲကြီးဘာရဲကြီးဘာရဲကြီးနာကြီးဘာရှိလို့ဘာရဲဘာရဲနာဒေသမီးဒီတဲ့စနေသာစနေသမီးစနေမီလာကုလောယာဆန္ဒကြာစီကြမြຕະလုံးတော်ရပြေမအောင်ကွယ်ဘီဘွားယဉ်သွေနဲ့အန္တရာယ်ပေါင်းမှာလည်းပဲခေါကြီးအပြာရှာတော့ဘောင်းကြိုင်ခံတော့ချာရဟာအနောက်ရှည်တာပေဒီလိုပဲအောင်မီပြီးမြောက်

เทพทันใจนะแต่ที่นี่เทพขอพรนะครับสกูเขาบอกผมนะก็ผมลือแล้วแป๊บเดียวครับคล้ายๆกับที่เทพทันใจนะเทพเลยนะใช่ครับ y ื่อชื่อเทพเลยนะใช่ครับเทพทันใจเนาะเทพทันใจที่นี่นงบูดาทอนสองอันนี้อะไรชื่อ ชูชูอาสุเลโบโบจีสุเลโบโบจีสุเลโบโบจีฮะแล้วก็นี่เทพเลยใช่ค่ะชื่อเทพอะไรชูสุเลโบโบจีอ่าสุเลโบโบจีเทพสุเลอูดทองอีสานูดทองโบโบจีที่นี่นุ่มอูดทองอสาเมื่อกี้เมื่อกี้ที่พูดอะอะไรนะเทพไม่ใช่เทพสนใจแต่เทพชื่อเทพเลยนะเทพเอ่อ เทพทําใจพระเทพอะไรนะไม,ไม่ไม่ใช่ชื่อนี้เทพอะไรนะที่พูดเมื่อกี้ที่แรกที่พูดตรงนั้นนะเทพเทพอะไรนะเทพทําใจเทพขอพรใช่ไหมเทพเทพเออ่ขอพรเหรอไม่ใช่ออ๋ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นเทพนะเป็นเทพไม่ใช่ไม่ใช่พระนะโอ้ๆๆนะโหนี่ครับคน้องคนนี้เขาให้ข้อมมูลดีนะเขาอยู่ที่นี่นะชื่ออะไรครับชื่ออะไร ชื่ออชื่เนมชื่อแคนน้องแคนนะครับแคนน้องแคนทำงานที่นี่ที่นี่ไรเดยที่นี่ที่นี่ครับทำงานที่นี่เป็นไกด์ไม่ไกด์เป็นครูครูว่าเป็นครูพูดภาษาไทยได้นะนิดหน่อยก็โอเคแล้วก็พูดได้ได้นะครับเสร็จไม่วิชลยสุดโชคดีครับโโชชคคดดีีอธิษฐานแล้วก็จะให้โชคนะครับสำหรับเทศนี้นะเดี๋ยวผม ขออนุาเดินต่อนะครับเพื่อไปดูปะเจดีย์สุเลย์แปเหลี่ยมต่อนะครับด้านนอกนะฮะอ่ะานี่นะครับโออเคขบคุณครับ y o u are like t h e d o c u b e y o u t u b e y o u t u b e y o u t u b e v i d e o i n t e r n e t y o u t u b e i n t e r n e s o you wanna put thereYesYesYesYouTube นี่ครับ โอ้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครเข้ามากันเยอะแล้วครับที่นี่นะฮะพม่าลูซีลูซีลูซีอุบาศีวิชัยอุบาศิวิชัยไปดูหน่อยพม่าลูซีเป็นครูเป็นครูสอนศาสนาเขาครูศาสนาพระนนี้เป็นพระ

ไหนลรือสีไหนลรือสีพม่าเรืสีพม่าเรือีก็คือเสีพม่านะฮะอันนี้ขอพรนะครับแตขอพรนะครับ พระสวดพระสวดนะผมได้ยินเสียงนานเอ๊ยว่ะเสียงอยู่ไหนครับอ๋อเป็นพระสงฆ์สวดนะโอเคอ่าเขาจะอ๋อเขามีงานนะประมาณ9วันเนาะมีงาน9วันกี่วันกี่วันเก9วัน อาจจะผมทำบุญหน่อยนะครับตรงนี้นะฮะได่เดชประสงนี้นะครับพระพุทธทรนพระสงฆ์พระพุทธทานพระสงฆ์พระพุทธพระพุทธทพระทาปพระทาพระทามพระสงฆ์พระสงฆ์ โอเคมีครับสยอดเลยนะร่วมกันทำบุญนะครับฤสีธรรมะฤสีธรรมะฤสีมีน้ำดื่มนะฮะแบบนี้นะฮะให้คนที่มาทำบุญนะฮะทำบุญทำบุญทบุญคนพม่าชอบทำบุญนะครับฤสี พระส,ส,สงฆ์ร eday. พระสงฆ์อ๋อนี่พระสงฆ์ชื่ออะไรครับพระมันเดลีอ๋อยมันเดลีอูอบาตะอูอบาตะนะเป็นพระสงฆ์ชื่อชื่ออวบตะนะครับนี่ฤาษีส่วนฤาษีฤาษีบูบูอัลฮะบูบูอับูบูอัลลูีบูบูอาลนะนี่ครับฤาษีฮะบูบูอัลฮะ ไม่กันะฮะสกุล so the light is n o secret อ๋อเขาชอบซูบุรีนะฮะชื่ออะไรอีกทีนะชื่อบูเมงกาบูเมงกาเซิงไลเดชพระธรรมจารย์ศุสิทธม์อ่ามันเหมือนกับพระธรรมใจคล้ายๆพระธรรมใจนะฮะเป็นนักบวชนักฤาษีนะฮะสระวดีสระวดีจากอินเดีย สุราวดี from India yes อ๋อนี่เหรออันนี้เลอะเนี่ย yes สราวดีสุราวดีสุราวดีจากประเทศอินเดียนะครับ,ยบรอยู่ที่วัดพระธาตุเจดีย์สุเลยเมืองย่างกุ้งประเทศพม่านะครับโหนี่ก็ได้ความรู้ข้อมูลเยอะนะครับถ้าเกิดไม่มีน้องเขาก็อาจจะไม่รู้จักชื่อนะฮะนะ from China ใช่นะฮะกวยยนกวายนเป็น

เกษณีตายิส <A daytime. S 2> ัตติเรยกีปะละตายินวะกัมมะติสานมาละปุคคังมาพะยะตันเนตายิทุกขะจามาจุปะละตายิเจตนะกะมะจามาสังขะละติปะละอะเดฐะอะเดฐะนะอะฉายะกะตายินวะกัมมะอะเดฐะอะเดฐะนะบายตวาระมะเมนยะกะเอจังตาโยตายิวะตินะกะจามาจาละโลกะอะภะยะออมเมนใส่กะเมนวะอะสอดะกะตายินวะนะตายิโยมะจะเอาจะคงไม่มา สารุสารุสารุสองครั้งนะครับใชน a data a data

โอ,โอ้อเป้อยเท้าพระพุทธเจ้านะฮะอยู่ในกรอบอย่างดีเลยนะครับรอยพระพุทธบาทนะ สวยครับตรงนี้นะับโอเคครับนี่อะออชื่อชื่ออ่านี่ครับบุดดาฟุตรินส์อ๋อบุดดาฟุตรินส์บุดดาฟุตรินแอ็ดเดอร์สุลีพาโกดานนี่ครับชื่อของที่นี่นะฮะสุรีพาโกดานะครับโอเคโอเคขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสุนิโทต้ทวิชแนลครับที่อ่า สุรีพากดาเมืองย,ย่างกุ้งเมียนมานะครับโอเคโชคดีครับสวัสดีครับ